สวัสดีครับพี่ๆนานาสุขุสุคนนะครับ ก็เห็นถามในข้อเรียนมานะครับ ว่าปืนใส่ปืนจังใดนะครับแล้วก็ใส่ สาย พี จังใดนะครับมื้อนี้ช่างด๊าสบ้านนอกกสีมา พามาเบิ่งนะครับ ผม ว่า ผมใส่ สาย พี เท่าใดแน่นะครับ นะครับ ชุดแรกนี่ก็เป็นนะครับ สาย พี อี นะครับ ที่ผมใส่นะครับผมจะพกมานะครับ นะครับ สาย พี ตัวนี้นี่เป็น สองร้อยปอนด์นะครับนะครับไว้จะยิ่งไม้ปิดหรือ หรืออ่าระยะประชิดนะครับ หรือระยะไกลก็ยิ่งได้นะครับ แต่มันจะตกไวนะครับ ครับผมจะมีสองร้อยปอนด์นะครับแล้วก็ ร้อยยี่สิบปอนด์นะครับ ร้อยยี่สิบปอนด์นะครับ นะครับ ร้อยยี่สิบปอนด์นะครับ อีกชุดหนึ่งนี่ก็เป็น แปดสิบครับ แปดสิบปอนด์นะครับ นะครับ แปดสิบปอนด์นะครับ นะครับแปดสิบปอนด์ แต่ก็ตัวนี้นี่ หกสิบนะครับไปถึงยิ่งปลานิ่นนะครับปลานิ่นระยะไกลๆนะครับพอปลานิ่นนี่มันสิมัก อ่าอยู่อยู่ใต้น้ำนะครับปลานิ่นนี่มันสิอยู่ใต้น้ำนะครับ มันสิบ่ มันมันสิบ่ขึ้นมาแตะผิวน้ำง่ายๆนะครับ มันอยู่ใต้น้ำเขาต้องเล่นตรงใส่สายหน่อยๆที่แบบว่า มันจะพาลูกดอกดำน้ำลูกดอกผ้าผ้าสายนี่ลงดำน้ำได้ดีนะครับเพื่อกับบ่เจิดซ้ายเจิดขวานะครับผม แต่ส่วนลูกดอกที่ใส่นะครับ ก็เป็น ทั้งเบิดเนี่ย ผมจะใส่เป็นหัวพอกทั้งเบิดนะครับ นะครับ พี่น้อง ผมจะใส่เป็นหัวพอกนะครับ นะครับ การการใส่เป็นหัวพอกเนี่ยนะครับซื้อมาเนี่ยนะครับ ก็ต้อง ลบเหลี่ยมลบคมออกไปเบิดนะครับพี่น้องครับ ลบเหลี่ยมลบคมออกให้เบิดนะครับนะครับ ใส่ใบปัดกระดาษทรายนะครับ ค่อยๆลบ คมออกให้เบิดทุกส่วนนะครับอย่าให้มันมีคมนะครับ แต่ส่วนลูกดอกเนี่ย ผมเสียเป็น หัว หัวม่นนะครับ ผมจะบ่เฮ็ดเป็นหัวตะปูนะครับ เพราะว่า ส่วนตัวนะครับที่ใส่แล้วนะครับ หัวม่นเนี่ย ผมรู้สึกว่า ผมยิ่งแล้วยิ่งปลานิ่นที่อยู่ลึกๆนะครับ ประมาณ อ่า ครึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันดำน้ำได้ดีนะครับคือคือมันเวลามันลงไปนะลูกดอกเนี่ย มันสิดำน้ำตรงลงเลยนะครับ มันสิบ่มีฟอง มันสิดำน้ำชึบลงตรงๆไปหาตัวปลาเลยนะครับว่าเฮาเฮาเล่งต่ำๆนะครับ ผม แต่ครับพวกเป็นหัวตะปู ผมก็บ่ได้ว่าหัวตะปูบ่ดีเด้หัวตะปูก็ดีนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าหัวตะปูนะมันสิ บางทีมันดำลงไปนะคันเฮาเจียหัวตะปูบ่ทอกันทั้งสี่ด้านเนี่ย พอแต่มันเจอน้ำปุ๊บมันสิเอียงซ้ายหรือเอียงขวาออกตามเฮาเจิดตามเฮาเจียนะครับ ผม ผมเลยรู้สึกว่า หัวม่นหัวกลมแบบเฮาเจียกลมๆเนี่ยนะครับ ผมเจียกลมๆแหลมๆเนี่ยนะครับ ดับน้ำได้ดี ผมเลยใส่แบบนี้นะครับ ผม นะครับพี่น้อง ส่วนปืนนะครับนะครับ ส่วนปืน ก็เป็นปืนศูนย์นะครับ เป็นปืนศูนย์นะครับ รูเลอร์หนึ่งคูนะครับ ยางสิบหกมิลนะครับ สีดำนะครับ พี่น้องอาจจะ งงว่าอ่า คือมีสามเส้นนะครับ สามเส้นนี่สำรองนะครับไปนะครับสำรองไว้นะครับเส้นหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดสายตัวนี้ชำรุดนะครับชำรุดก็สามารถดึงตัวนี้ขึ้นมาใส่แทนได้เลย เอาตัวนี้ออกไปเลยนะครับ ผม เพราะว่ามันจังบ่เสียเวลานะครับนะครับ เดี๋ยวเป็นปืนศูนย์นะครับ ก็ใช้นานแล้วครับ ปืนบอกนี่นะครับ ผม นี่แหละครับ ส่วนน้ำหนักตัวนี้เนี่ยเกือบสามโลนะครับ หนักอยู่นะครับ ผมหนักอยู่นะครับ ถือว่าหนักนะครับ นะครับนี่แหละครับกับพามาชมกันเพียงเท่านี้เนาะ คัน เดี๋ยวมีเวลาสิเฮ็ดคลิปนะครับสิเฮ็ดคลิปอ่า ลักษณะการยิงให้เบิ่งกันนะครับ ผมว่า ปลาอยู่ลึก ซับนี่ปลาอยู่ลึกซับนี่เนี่ยแนวลูกดอกที่เฮานั่งอยู่หมายจอบเนี่ย เฮานั่งอยู่สี่สิบห้าองศาหรือยิ่งเก้าสิบองศา แนวลูกดอกสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวจะมีเวลาเสียให้เบิ่งนะครับ ผม วันนี้ ช่างด๊าสบ้านนอกกะอ๋ออีกเรื่องนึงนะครับ เรื่องกระบอกนะครับ เดี๋ยวนะครับ เรื่องกระบอกยิงปลานะครับ ยุ่มหัวนะครับ คือหัวบังไฟนี่นะครับ ยุ่มหัวนะครับ เวลา เวลาเขายิงไปยุ่มหัวแล้วก็บานบานถ่ายนะครับนะครับ ผมสิบานถ่าย ตัวนี้ที่เป็นตัวซุปเขาทางนี้ ซุปเขาทางนี้ของปืนนะครับ ลูกดอกก็จะไปทางนี้นะครับ ผม เขาเฮ็ดตัวนี้หัวมนอันดำๆนี่คือโฟมนะครับเขายัดโฟมเข้าไป เวลาคันมันหลุดมือ หลุดมือปลาดึงหลุดหลุดมือ มันก็สิลอยอยู่นะครับ ถึงมันจมหลากลงไปจมมันก็สิลอยอยู่นะครับ ผมเขาก็สิสามารถนำกระบอกเข้าได้นะครับ นี่คือข้อดีในการเฮ็ดนะครับ ผมจากประสบการณ์นะครับ ครับกลับมาชมกันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ